สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราชนะครับ นะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปนะครับแจกสูตรนะครับแจกสูตรรัฐบาลไทยนะครับ สูตรรัฐบาลไทยนะครับ นะครับสองสูตรนะครับเลขราชจะทำให้ดูสองสูตรนะครับ เน้นบนนะครับผมเน้นบนนะครับผมแต่ก็กันล่างไว้บ้างนิดหน่อย นะครับ สูตรนี้นะครับผมก็เดินทางมาตั้งแต่วันที่นะครับผมเลขราชทำให้ดูตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ แต่ย้อนหลังกลับไปนั้นนะครับก็เข้านะครับผมเข้าบนนะครับ นะครับเข้าทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ดงวด นะครับ แปดงวดเก้างวดสิบงวดสิบเอ็ดงวดสิบสองงวดนะครับงวดวันที่สองมกรานะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะครับผมนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับผมเลขราชทำไปแล้วนะครับผมเลขราชคัดลงแค่นั้นนะครับจริงๆมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเอ็ด ชุดนะครับผมเลขราชคัดมาแล้วนะครับในนี้นะครับผม อันนี้เป็นของเก่านะครับ เลขราชจะมาแจกสูตรสองสูตรนะครับผมวันนี้แต่ก่อนที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันแล้วก็ นะครับผม มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผมนะครับ ทำตามกฎกติกากติกาของ YouTube เขานะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอทุกท่านโชคดีรวยรวยรวยครับผม มาดูกันเลยนะครับ นะครับ นะครับผม แจกสูตรให้สองสูตรนะครับผม เป็นสูตรสองตัวบนนะครับผมนะครับสองตัวบนนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับสองตัวบนกันล่างนะครับ นะครับทั้งสองสูตรก็นะครับผมแสดงให้ดูแล้วนะครับเดินทางมาทั้งหมดสิบสองงวดซ้อนนะครับติดๆนะครับ นะครับอย่างนี้ครับ นะครับกรกฎานะครับ นะครับเข้าบนนะครับแล้วก็ นะครับ นะครับ เข้าบนนะครับ ถึงวันที่สิบหกธันวาแล้วก็มาออกผลที่สองมกรานะครับ นะครับแจกสูตรครับเรามาดูกันเลยนะครับผม นะครับผม เลขนาคราช นะครับ ปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดนะครับรัฐบาลไทยนะครับผม แต่ที่มาทำให้ดูนี้นะครับแจกสูตรให้ดูนี้เข้าสิบสองงวดนะครับ นะครับเข้ามากกว่านั้นนะครับแต่เลขลาดนะครับผม นะครับเอาทำให้ดูแค่สิบสองงวดว่าเข้าสิบสองงวดนะครับผม สิบสองงวดนะครับ นะครับสิบสองงวดติดนะครับผม สิบสองงวด รัฐบาลไทยนะครับผม รัฐบาลไทยวันที่สองนะครับ สองมคหก หกแปดนะครับผมแจกนะครับผม แจกสูตร ครับผมแจกสูตร สูตรหนึ่งนะครับผมเขาจะแจกให้สองสูตรนะครับผม นะครับ ก็มาดูนะครับผมเลขลาดจะนะครับผมจะย้อนให้ดูแค่นะครับผม นะครับ สิบหกนะครับแล้วก็สองธันวานะครับสิบหกพฤศจิกาสองธันวาแล้วก็ นะครับ สิบหก ธันวานะครับสามงวดนะครับผมสามงวด สูตรแรกนะครับผม วันที่สิบหกนะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับผม สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมหกเจ็ด ครับ สูตรนะครับผม ผลที่ออกครับผมหนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่งนะครับผม ล่างออก สามแปดนะครับผมล่างออกสามแปด นะครับ สูตรหนึ่งนี้นะครับผมใช้นะครับผม ใช้หน่วยนะครับผม หน่วยบนนะครับผมแล้วก็ สิบล่างหน่วยล่างนะครับผม บวกกันนะแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับผม นะครับบวกหนึ่งคงที่ ได้นะครับผม นะครับ นะครับผมสาม หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับใช้แต่ตัวหลังก็คือสามนะครับ สาม บวกเพิ่มอย่างละแต้มครับ นะครับจำนวนทั้งหมดหกครั้งนะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ นะครับเขียนพลาดไปแล้วครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ เก้านะครับผม นะครับผม นี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับผมนี่คือสูตรที่หนึ่ง นะครับ เลขนาคราชจะวินให้ดูก่อนนะครับผมแล้วก็จะข้ามไปทำวันที่ที่สิบหกธันวานะครับผม นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม วินนะครับจะได้ยี่สิบเอ็ดคู่เจาะนะครับผม ก็จะได้สาม สี่ นะครับผม สาม ห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แปดเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับผม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับผมนะครับ จะได้ ยี่สิบเอ็ด ชุดนะครับ ใน ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้นะครับผม ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้นะครับ นะครับ มีตัวรูดตัวเด่นด้วยนะครับนะครับ มีตัวรูดตัวเด่นด้วย เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม เอาให้ครบนะครับผม นะครับ นะครับผม ตัวรูดนะครับ สูตรตัวรูดนะครับผม สูตรรูดนะครับ สูตรเด่นนั่นเองนะครับผม สูตรเด่นรูดนะครับผม บนนะครับผม ก็คือ หนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง นะครับผม นะครับ สาม แปด นะครับ นะครับผม ก็ใช้นะครับผม หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวก สามเป็นสิบ สิบสองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ ได้ตัวรูดนะครับ สามได้สี่นะครับผม รูด นะครับ รูดบนนะครับ ได้สามกับสี่ นะครับผม ทีนี้เมื่อได้สามกับสี่แล้วเราก็ไปคัดครับผม ตัวเด่น ตัวไหนที่มีสามกับสี่เราจะเก็บไว้นะครับผม เราจะเก็บไว้ แถวแรกมีสามนะครับ นะครับผม นะครับ แถวที่มีสี่ครับ ติดสี่ นี่ครับผม ติดสี่ ก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คู่นะครับ ในสิบเอ็ดคู่นี้เรามาดูผลวันที่ สองธันวาครับผม นะครับผมสองธันวาคมนะครับ สองธันวาคมนะครับผม หกเจ็ด
สองมกรา
ผลที่ออกนะครับผม
อ๋อ
หกหกนะครับผมหกหก เก้าแปดสี่สามนะครับผม เก้าแปดสี่สามนะครับ เรามาเช็คดูครับผมว่ามันเข้าตัวไหนครับ เข้าไปที่สี่สามบนตรงนี้นะครับเนี่ยครับผมเข้าไปสี่สาม นะครับผม เข้าไปที่สี่สามบนนะครับผม ตัวรูดเข้าไหมครับผม เข้าไปที่สามและสี่เลยนะครับตัวรูด นะครับผม นะครับผม เรียกแรกก็จะวงไว้ว่าเข้าสี่สามบนนะ เนี่ยครับ หลักฐานครับ นะครับผม วันที่สิบหกนะครับ ตัวรูดเข้าสี่สามนะครับแล้วก็นะครับเข้าสี่สามบนนะครับ นะครับมาดูสูตรต่อครับผมนะครับสูตรวันที่ยี่วันที่สองนี้เลขราชไม่ทำนะครับไม่ทำให้เดี๋ยวมันไม่พอนะครับผม เลขราชก็จะนะครับ ทำให้ดูว่าสูตรเดินเข้าไหมนะครับผมนะครับ นะครับผม ก็ใช้อขออภัยครับใช้ ใช้หน่วยนะครับผมหน่วยบนนะครับ แล้วก็ นะครับผม นะครับหกหนึ่งนะครับล่างออกหนึ่ง ใช้หลักสิบและหลักหน่วยล่างนะครับ นะครับบวกหนึ่ง บวกกันเลยครับผมสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใช้เลขตัวเดียวนะครับผมนะครับใช้เลขตัวเดียวก็คือเท่ากับหนึ่งนะครับผม เท่ากับหนึ่ง นะครับนับเพิ่มไปทั้งหมดหกครั้งครับผม สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ก็จะได้เจ็ดคู่เจาะนะครับผม เรามาดูผลของวันที่นะครับผม สิบหกธันวาครับผม สิบหกธันวานะครับผม นะครับ สิบหกธันวา ผลที่ออกนะครับผมผลที่ออก ศูนย์เก้าเจ็ดแปดนะครับผม ศูนย์เก้า เจ็ด แปด หก สามครับผม ล่างออก สอง หนึ่งนะครับผมล่างออกสอง หนึ่ง นะครับ เราก็มาเช็คกันเลยครับว่า นะครับคู่วินเข้าไหมครับหกสามเข้าตรงนี้นะครับหกสาม นะครับผมหกสาม แล้วก็แถมด้วยล่างด้วยนะครับผมนะครับแถมด้วยล่างด้วย นะครับผม นะครับ นะครับถึงบอกว่านะครับ เน้นบนกันล่างนะครับผมเพราะบางครั้งมันมาล่างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่สรุปให้ดูว่า โชว์ให้ดูทั้งหมดนะครับว่ามาล่างกี่ครั้งนะครับ แต่บนเนี่ยมาแน่ครับบนมาแล้วสิบสอง งวดติดนะครับผมนะครับ ทีนี้เราก็มาใช้สูตรครับผมใช้หลักร้อยอ่าหลักหน่วยนะครับบนแล้วก็ สิบหน่วยล่างบวกหนึ่งนะครับผม งวดวันที่สิบหกนะครับ ตรงนี้จะนะครับ จะขยายให้ดูชุดเต็มเพราะจะออกวันที่นะครับผมออกวันที่สองมกรานะครับ นะครับ เราก็มาวินกันเลยครับผม นะครับมาดูคู่ คู่ วินกันก่อนนะครับได้ตัวไหนนะครับสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับผมเจ็ด นับเพิ่มแปดครั้งนะครับอ่าเจ็ดครั้งนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผม ได้เจ็ดครั้งนะครับผมได้เจ็ดครั้ง นะครับ เรามาทำตัววินกันก่อนชุดวินก่อนนะครับผม นะได้ยี่สิบเอ็ดชุดนะครับผม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม สอง สามนะครับผม นะครับ แปด เก้า นะครับผมแปด เก้า นะครับ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ครับ เราได้ ยี่สิบเอ็ด ชุดแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับผม ตัวรูดนะครับผมนะครับ ตัวรูดนะครับใช้สูตรตัวรูดตัวนี้นะครับผมนะครับ ส่วนวันที่นะครับที่สองนั้นได้ตัวรูดก็คือหนึ่งกับสองนะครับผมตรงนี้นะครับ นั้นสูตรตัวรูดก็จะได้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เจ็ดกับแปดนะครับผมเจ็ดกับแปดสูตรนี้จะได้เจ็ดกับแปด ครับผม อ่าต้องเขียนให้ดูเลยครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะงงนะครับผม เดี๋ยวจะงง นะครับผม สูตร ครับผม เด่นรูดนะครับผม เด่นรูดบนนะครับผม ก็คือนะครับผม นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม ครับสอง หนึ่งนะครับผม ครับผมเท่ากับนะครับผม เจ็ด แปดนะครับ เลขราชใช้สี่ตัวแล้วนะครับผมหนึ่ง สอง นะครับ หนึ่ง สอง เรามาดูครับผม มีเจ็ด แปด หนึ่ง สองตรงไหนเราเอาหมดเลยนะครับผม นะครับเพราะหนึ่ง สองนี่เลขราชจะมาตัดนะครับเอามาตัดตอนที่เพราะทำให้ลงให้ดูเลยนะครับ เจ็ดครับผม นะครับหนึ่ง สองครบ แปดครับ แปดนะครับ นะครับผม นะครับเจ็ด แปด นะครับผม เจ็ด แปด หนึ่ง สองนะครับผม นะครับผม เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับเจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับผม นะครับ ตรงนี้คัดออกไปก่อนนะครับผมเพราะเลขเราต้องทำตัวเด่นให้นะครับผม นะครับ เจ็ด แปดนะครับ ในเจ็ด แปดนี้ก็จะนะครับผม นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับผมสิบเอ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าจะอยู่ในตัวคัดนะครับผม ในเมื่อสิบเอ็ดคู่แล้วนะครับผมนะครับ นะครับตรงนี้จะเขียนว่าชนนะครับชนเห็นไหมครับมีชน มันจะชนไปที่อีกสูตรหนึ่งนะครับผมอีกสูตรหนึ่งที่จะต้องทำให้ดูวันนี้นะครับผม มันจะชนอยู่ที่เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามเมื่อมาวินแล้วก็จะได้ตัวในนี้นะครับก็จะได้ตัวในนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เลขราชจะเขียนก่อนนะครับ เอฟ ซี ก็จะเห็นว่ามันมีชนอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีสองสูตรนะครับ ชนไปที่เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับ นี่ครับ นะครับผม หมายถึงตัวนี้นะครับผมแถวนี้นะครับไปชนกับอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรสอง นะครับชนสองสูตรนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกสูตรหนึ่งนะครับเพราะจะต้องทำให้ดูถึงสองสูตรถึงจะเข้าใจ นะครับ ชนนะครับผม ชนวินนะครับ สองสูตรนะครับผม วินตรงนี้นะครับผมนะครับผม นะครับผม ชนไปที่นะครับผม เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับเจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามนะครับผม นะครับ มีเจ็ดมีแปดแล้วนะครับมีหนึ่งมีสองแล้วมีสามแล้วแสดงว่าครบแล้วครับอยู่ในนี้นะครับผมนะครับเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดนะครับ นะครับผม เราจะต้องมาทำการวินนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับ เลขราชจะวินให้ดูก่อนนะครับในนี้นะครับผมที่มันชนนะครับแล้วเราจะได้ตัวนะครับผม นะครับ วินออกมาครับผม เจ็ด แปด นะครับผม นะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม หนึ่ง สอง นะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แล้วก็นะครับผม สอง สาม นะครับ ในนี้นะครับมีตัวใดบ้างนะครับ นะครับดูไปทีละชุดนะครับผม เอฟ ซี เจ็ด แปด มีนะครับผมวงไว้เลย เจ็ด เก้า ไม่มีนะครับผม เจ็ด หนึ่งครับผม นะครับผมเจ็ด หนึ่ง นะครับผมมีนะครับ เจ็ด สองครับ มีนะครับผม เจ็ด สามครับ มีนะครับผม แปด หนึ่งครับ มีนะครับผม แปด สองครับ มีครับผมแปด สาม มีนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สองติดสองมาด้วยนะครับผม นะครับ หนึ่ง สาม สอง สาม นี่ครับผม ในชุดนี้นะครับผมนะครับ ชุดนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ ก็จะมาชนกันที่ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สาม นะครับคือตัวนี้นะครับผม นะครับตัวรูดนะครับเจ็ดกับแปดนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับในตรงนี้มันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ คู่นะครับ สิบ คู่นะครับในสูตรที่สองนะครับที่จะลงให้ดูนะครับผมนะครับ ที่จะลงให้ดูนี้สูตรที่สองนะครับผม นะครับ ก็นะครับผมเด่นนะครับผม ก็จะเด่นแตกต่างไปอีกนะครับผมแตกต่างไปอีก นะครับ ชุดตัวแรกเด่นไปที่เจ็ด แปด ชุดสองจะเด่นที่หนึ่ง สองเพราะฉะนั้นในนี้นะครับอาจจะมีบนล่างนะครับบนล่าง นะครับนี่ครับตัวเลขจะเหมือนกันเลยนะครับ นะครับ นะครับผม รูดนะครับผมรูดเจ็ด แปดนะครับผมนี่เจ็ด แปดนะครับ มาฟังสรุปนะครับเพราะว่าจะไปสูตรที่สองนะครับผม เลขนาคราชนะครับผม แจกสูตรรัฐบาลไทยวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม นะครับสูตรเดินทางมาทั้งหมดสิบสองงวดติดนะครับสิบสองงวดติดนะครับ นะครับตั้งแต่วันที่นะครับผม ตั้งแต่วันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับเข้าลึกกว่านั้นนะครับผมแต่ทำให้ดูนะครับนี่ครับคือเข้าทั้งหมดนะครับผม นะครับ นี่คือหลักฐานนะครับผม ทีนี้นะครับผมในสูตรนี้ทั้งหมดนะครับผม นะครับ ทำให้ดูหนึ่งครั้งก็คืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมนะครับเด่นรูปไปที่สาม สี่นะครับผม นะครับผลปรากฏบนออกแปด สี่ สามนะครับ แปด สี่ สามจะเห็นว่ามีทั้งแปดมีทั้งสี่มีทั้งสามนะครับนะครับ นะครับ เอฟ ซี ดูดีนะครับผมมันมีครบอยู่ในนี้นะครับสามตัวนะครับผม แปด สี่ สามเห็นไหมครับผม แต่เลขราชจับแค่เห็นครับ เด่นรูดสามกับสี่นะครับผมเนี่ยครับ ทีนี้มาดูผลวันที่สองนะครับผมสองธันวานะครับผม ตัววินนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผลที่ออกนะครับ บนออกหก สามล่างออกสอง หนึ่งปรากฏว่านะครับ เข้าไปที่หก สามบนและสอง หนึ่งล่างเห็นไหมครับผมในสูตรนี้นะครับได้ทั้งวินบนวินล่างนะครับเจาะบนเจาะล่าง นะครับ มาดูวันที่สิบหกนะครับสิบหกธันวานะครับผมสิบหกธันวาจะไปออกนะครับผลวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเนี่ยครับ สูตรนะครับผมออกมานะครับชุดวินนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชุด ในยี่สิบเอ็ดชุดนั้นนะครับผมปรากฏว่านะครับเด่นไปที่เจ็ด แปดนี่ครับผมเจ็ด แปดนะครับผม เด่นที่เจ็ดแปดนะครับผมตัวรูดนะครับ เมื่อมาคัดจากยี่สิบเอ็ดชุดก็จะเหลือเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม สองสาม แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดคู่นะครับ สิบเอ็ดคู่แล้วก็มาเพิ่ม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม เป็นสิบสามคู่ ทำไมต้องเพิ่มเพราะว่าเลขราชจะแจกสูตรสองสูตรนะครับ ถ้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับจะต้องได้บนและล่างนะครับจะได้ต้องบนและล่างนะครับตามปกติในสูตรที่แสดงให้ดูเหล่านี้นะครับ นะครับ เพราะนั้นตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับ เลขสิบคู่นี้นะครับ นะครับเจ็ดหนึ่งเอ่อเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสามนะครับ อาจจะมาบนนะครับมาบนนะครับมาบนนะครับได้บนล่างนะครับได้บนล่าง เราก็มาดูครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับ นะครับ เลขราชจะทำอีกสูตรหนึ่งให้ดูนะครับเป็นสองสูตรจะนำสองสูตรมาชนกันนะครับว่าตัวไหนชนแล้วก็มาเทียบใส่สูตรที่ทำให้ดูนะครับเมื่อ เมื่อสิบกว่าวันที่แล้วนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับผมเท่าที่ดูนะครับก็จะชนเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด เห็นไหมครับผม เห็นตัวเลขไหมครับ นี่นะครับผม เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งที่ชนอยู่นะครับผม ห้าไม่ชนหกไม่ชนนะครับผมเพราะนั้น แปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งชนละห้าตัวนะครับทีนี้มาดูตัวชนตรงนี้ครับผม นะครับ นะครับผมเจ็ดแปด หนึ่ง นะครับผมแสดงว่า สองสูตรสามสูตรนี้ชนกันไปที่เจ็ดแปด เจ็ดแปดหนึ่งนะครับผม มาตัดสินที่สูตรสี่นะครับโอเคครับผม เอามาตัดสินที่สี่สูตรสามนะครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับผม แจกสูตรนะครับ ขออวยพรทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ